เฮ้ยพวกมึงเห็นยอดวิวคลิปใน YouTube ที่พวกเราเพิ่งลงไปยังวะแม่งโคตรเยอะเลยอะมึงดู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 
ไหนไหนไหนถึงว่าพวกแอดกูมาเยอะจริงเลย
โอ้ยเออเจ้าแต่ว่ากูอะอยากทำคลิปอีกวะ
เออ กูก็อยากจะทำอีกคลิปหนึ่งว่ะ คนดูอ่ะแม่งก็โง่เนอะ นึกว่าผีมีจริง แม่งไร้สาระ กูจะทำอีกคลิปหนึ่ง เอาให้หลอนให้เฮียเลย
เฮ้ยแต่เราไม่อยากไปอ่ะคลิปที่แล้วอ่ะมันก็น่ากลัวแล้วนะมันไม่อยากไปเราขอไม่ไปได้ไหมอ่ะ
อย่าป๊อตได้ไหม
โอ้ยอย่าปอดได้ไหม
อ๋อ เรานึกออกแล้วเราจะไปที่ไหนกันดี จำได้หรือเปล่าครั้งก่อนอ่ะ เราเล่าเรื่องบ้านหลังหนึ่งให้ฟัง ที่เป็นข่าวเมื่อ3 ปีก่อน ที่เขาบอกว่า วันหนึ่ง มีกลุ่มเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง อยากลองดี เข้าไปเล่นล่าท้าผีที่บ้านหลังนั้น และทุกคนก็หายตัวกันไปอย่างลึกลับ
กูก็ว่าที่มันพูดแม่งดีว่ะ
เออ
น่าไป
ไม่เอานะครั้งที่แล้วอ่ะเกงนาตาลีก็เปียกหมดเลย
ทำไมหรอนาตาลีฉี่ราดหรอ
เปล่าอีแววเนี่ยทำให้เราใส่กางเกงกู
โอ้ยไอ้ตุ๊ด
อ่า
หัวช่วยด้วยอ่ะ
เล่นที่อะไรไอ้ตุ๊กเดี๋ยวเขาเข้าไปพิมพ์มาล็อก
กูรักมึง
ไม่รู้อ่ะ แต่กูจะทำคลิปเนี้ยกายมึงว่าไง
เออกูไงก็ได้แล้วแต่พวกมึงกัน
กูก็อยากทำงั้นมึงไปติดต่อพี่เจนยานยนต์เลยเราจะได้ไปล่าท้าผีกัน
ได้ เดี๋ยวกูติดต่อให้
กูไม่อยากไปอ่ะ
ไปดิไปสิ
โอ๊ยงั้นมึงก็ไม่ต้องไป
มึงอย่าป๊อตได้ไหม
อ่ะ ก่อนอื่นเนี่ย พี่จะเล่าประวัติที่นี่ให้ฟังก่อน ที่เนี่ย เคยเป็นสุสานเก่ามาก่อน ก่อนที่จะมาทำเป็นบ้าน แล้วก็เกิดอุบัติเหตุเนี่ย ทำให้ครอบครัวเนี่ย ตายยกบ้าน ทำให้ ไม่มีใครเนี่ยกล้ามาซื้อที่เนี่ยไปทำธุรกิจต่ออีกเลย จนกระทั่งมีพวกเด็กแว้นเนี่ย ได้เข้ามาล่าท้าผี แต่ก็ไม่มีใครเนี่ย เคยได้ออกไปอีกเลย จนวันหนึ่งเนี่ย ชาวบ้าน ก็ได้ยินเสียงแต่ก็ ไม่มีใครเนี่ยเคยเห็นพวกกลุ่มเด็กแว้นนั้นอีกเลย และตอนเนี้ย พี่สัมผัสได้
สัมผัสมาแล้ว
พี่ว่าพี่ได้กลิ่น
เ
เน่า
น่า
ซากศพ
นาตาลีตดเองพี่เจน
โอ๊ยอีตุ๊ด
ต้องทำตดก็ได้
พี่ยังได้ยิน เสียง
เสียง
คนร้องไห้
ร้องไห้
และพี่ว่าพี่สัมผัสได้
สัมผัส
พี่ว่าพี่เห็น
เห็น
และนั่น กลัวอะไรอะพี่ เชือกเนี้ยมีประวัติมาไม่ต่ำกว่า10 ศพ ทุกๆปีเนี่ยจะต้องมีตัวตายตัวแทนเนี่ยมาผูกคอที่เชือกนี้ ทำให้ไม่มีใครเนี่ยกล้าเข้ามาที่นี่อีกเลย
จริงเหรอ
เฮ้ยมันใช่เหรอพี่
ไม่จริงมั้งพี่
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เรามาพิสูจน์กัน
กูเป็นตุ๊ดไม่ได้มึงอะ
อ่ะ เดี๋ยวพี่จะแบ่งกันออกเป็น2 กลุ่มนะ ใครจะไปเป็นกลุ่มแรกก้าวออกมา
ไอ้เฮียพวกมึงเล่นเฮียอะไรกันเนี่ย
พี่เจนหนูไม่ไปกับอีแววนี่นะ
พี่เปลี่ยนคนได้ไหมไม่อยากไปกับอีตุ๊ดเนี่ยแม่งป๊อต
แม่ อยากไปกับมึงตายแหละอีแววดูบรรยากาศดิ น่ากลัวด้วย
โอ้โห เท่าที่กูดูนะนาทีเนี้ยไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ามึงเลยอีตุ๊ด
หยุดกูขึ้นเลยกูขึ้นเลย
ทำไม
กูตื่นตั้งแต่ตี 5แม่มาแต่งหน้ากูเหมือนหน้ากูเป็นหุ่นเลย โอ้โห แม่งผลักหัวกูจะกระเด็นอยู่แล้วเนี่ยตื่นตั้งแต่ตี 5ไอ้คอตูมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเรื่องยาวเรื่องยาวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกัน
มึงแต่งได้แค่นี้
ทั้งวันอะ
เออ กูไม่เถียงกับมึงเลยอีตุ๊ด
เหมือนหัวเป็นของเล่นเลย หยุดเลยแววหยุด
อ่ะ งั้นมีนาตาลีกับแววนะเดี๋ยวเอาของพี่แล้วเดี๋ยวออกไปทำภารกิจกัน
มึงเมื่อกี้มันเสียงอะไรวะ
กูว่านะ หมามันน่าจะหอนมึงอะ
มึง มันจะมีผีปะวะ
ไม่มีหรอกถ้ามีผีนะผีมันออกมาจากหัวมึงแล้ว
เอ้ยผีจับหัว
มึงเล่นอะไรมึงเนี่ยไอ้ตุ๊ด นี่บอกว่าศาล พี่เจนคะเจอศาลแล้วค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวทำตามพี่เลยนะ เดี๋ยวเรานั่งลงจุดธูปเสร็จแล้วก็ท่องนะโม5จบพร้อมกัน
มึงแต่กูนับถือศาสนาคริสต์นะ
ปีหน้ามึงก็บวชแล้วอีตุ๊ด
อุ้ย ลูกกู
นะโมตัสสะภะคะวะโต
จะ โต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวพูดตามพี่นะ
ค่ะ
ถ้าผีมีจริงออกมาให้เจอหน่อย
ถ้าผีมีจริง
ถ้า มีจริง
ออกมาให้เจอหน่อย
ออกมาให้เจอหน่อย
มึงพูดอะไรของมึงงึมงำงึมงำเนี่ย
มึงบรรยากาศมันน่ากลัวเว้ย
อ่ะ
โอ้ยไม่มีอะไร
เสร็จแล้วใช่ไหมคะปักธูปเลยค่ะ
มึงมันจะดีเหรอวะ
อะไรของมึง มันไม่มีอะไรหรอกเขาบอกว่าปักธูปคว่ำอ่ะจะเจอผีใช่ไหมเดี๋ยวกูจะทำให้มึงดูเนี่ยแหละ
เฮ้ยไอ้มึง ไม่ได้ไม่ต้องทำนะลอตเตอรี่ไม่ได้ทำถ้าผีมาไม่ไหวแล้วเลยกูกลัวแล้ว
โอ้ยตุ๊ดเมื่อกี้มึงยังไล่ผีมาหักคอกูเลยมึงทรยศกูมึงออกไปเลยนะ
กูกลัว
มึงออกไปเลยนะ
กูกลัว
อ่ะข้างนอกข้างนอกโอเคไหม
โอเคค่ะพี่
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราออกมาเจอกันได้เลย
ค่ะ
เรื่อง
อ่ะ งั้นเดี๋ยว พวกเธอสามคน นานะนโมสมร เดี๋ยวมาเอาของที่พี่นะ พี่จะให้พวกเธออ่ะเข้าไปทำภารกิจกัน
ให้เข้าไปทำอะไรอะพี่
พี่จะให้พวกเธอเล่นผีถ้วยแก้วกัน
ผีถ้วยแก้ว หนูไม่เคยเล่นอ่ะพี่หนูไม่อยากไปอ่ะ
โอ้ยมันก็แค่การเอาวิญญาณอะมาอยู่ในถ้วยเว้ยแล้ววิญญาณอะมันก็ไม่ได้มีจริงซะหน่อย
รู้ได้ไงอ่ะ
เอ้าก็ถ้ามันมีจริงอะมันก็ออกมาจับมึงแหละ เห็นไหม เห็นจะมีหา
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นแสงอะไรอ่ะ
ฟัง
แสงเสาไฟฟ้าหรือเปล่า
อ่ะข้างในข้างในถึงหรือยัง
ครับ ถึงแล้วครับพี่
ถึงแล้วอ่ะพี่
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรานั่งลงแล้วกางกระดาษออกนะ
เออพี่หาไม่เจอ รู้สึกแปลกๆเนี่ยอะไรวะ
มันขนลุกยังไงอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะ
ฉันไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจุดธูปเลย
อ่ะสมองแล้วกัน
มึงจุดเลย
ทำไมต้องให้กูจุดอ่ะ
เร็วสิมึงกูร้อนเฮ้ย
เสร็จแล้วครับพี่
เดี๋ยวพูดตามพี่นะพุทโธถายะ
พุทโธถายะ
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 เดี๋ยวเราตั้งจิตให้เป็นสมาธินะค่อยๆเอามือแตะลงบนแก้วพร้อมๆกัน
ปากลงไป
นี่ เราต้องจำดีนะ เราต้องเอานิ้วกดที่แก้วดีจนกว่า เราจะเล่นเสร็จโอเคไหม
ได้เราจะไม่เอานิ้วออก
ฮัลโหลครับพี่
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราบอกว่าถ้าดวงวิญญาณเข้ามาสถิตอยู่ในถ้วยแล้วช่วยส่งสัญญาณให้รู้หน่อย
ถ้าวิญญาณเข้ามาสถิตในถ้วยแล้วช่วยส่งสัญญาณให้รู้หน่อย
เฮ้ย มันขยับอ่ะ
โอ้ยลงมั้ง
ถามชื่อเขาเลยค่ะเขาชื่ออะไร
คุณชื่ออะไร
ครับ
ตอ
ตอ
อา
อา
ยอ
ยอ
ตออายอ
เขาชื่อตายเหรอ
โอ้ยอีโง่
ไม่ใช่มั้ง
หรือว่าเราจะตาย
ถ้างั้นก็คงเป็นพวกมึงสองคนแหละตายก่อนอ่ะ
ไม่กูไม่อยากไอ้นี่
เราต้องเอามือจับไว้ดีนะไม่งั้นวิญญาณที่เข้ามาสิงจะสิงในร่างเราแทน
นะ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 
นะ
นะ
ฮัลโหล
กูอยู่ที่นี่ กูอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้ว
ไหน
ช่วยด้วยพี่
ฮัลโหล
นาเป็นอะไรไม่รู้พี่
ฮัลโหล
คุณเป็นใคร
มึงออกไป
คุณต้องการอะไร
ฮัลโหล
วันนี้มันโอ้ยเหี้ยเรื่องแบบนี้เนี่ยตกใจไหมเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
กูบอกแล้วว่าผีมันไม่มีหรอกมีแต่กูนี่แหละ
ที่หลังเล่นมันเนี่ยลบหลู่ของเนี่ย
นะโมฮัลโหล ฮัลโหลนะโม
ครับพี่
อ่ะข้างในเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ไม่มีอะไรครับพี่
เดี๋ยวเราออกมาได้เลย
พี่บอกพี่บอกพี่
ดูเร็วมาก ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมาก
พี่กายเดี๋ยวแกอะเข้าไปเก็บบรรยากาศข้างในให้พี่หน่อยนะ แล้วก็รีบๆด้วยว่ะ พี่ว่าบรรยากาศมันวังเวงยังไงก็ไม่รู้อ่ะ พี่ว่ามันไม่ค่อยโอแล้วว่ะไปแกรีบๆไป
ได้ครับพี่ได้ครับ
เสียงแล้ววะ สงสัยกูคิดเอง กล้องกูไปแล้วเนี่ย กูเอง ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ
เฮ้ยกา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 ย
เฮ้ย อะไรอะ อะไร
ผมไม่อยู่แล้วพี่ผมไม่อยู่แล้วใจเย็นเขายุ่งเขายุ่งเฮ้ย
ใจเย็นๆก่อนมึง
เห็นไหมตาลีบอกแล้วว่าที่เนี่ยมันมีผีไม่มีใครเชื่อตาลีเลย
ผีเหรอผี
พี่ไม่มีผีพี่หนูไม่อยู่แล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยเหลืออะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย แม่ แม่ นี่ เฮ้ยทุกคนหายไปไหนอะเมื่อกี้มันเสียงอะไรอะ เฮ้ยพี่เจนเกิดอะไรขึ้นพี่ตื่นตื่น
โอ๊ย หมอน
ตุ๊ดปวดหัว
กาย
โอ้ย
เฮ้ยเลือดออก
เฮ้ยกายเลือดออกด้วยอะ
เฮ้ยมันเป็นไรปะวะ
เออแผลแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกแต่กูว่ารีบไปเถอะ
เฮ้ยแล้วเราเป็นไงดีเนี่ย
เฮ้ยเหี้ย
ว่า เรา เดินแถวๆเนี้ย ก็น่าจะเจอคนบ้างแหละพี่ว่าเรารีบๆไปกันเถอะ
เออ
เดี๋ยวก็เจอคนเองแหละ
ตาเอ้ย ตาเอ้ยวางหน้าก่อนนะตา ตา วางหน้าก่อน โอ้ยเมื่อคืนนี้ยายนี่ปวดหัวปวดไหล่
พี่
มีคนอยู่ตรงนั้น
ปวดตูดเลยยาย
เออ
น่ะ
มีคนอ่ะ
ปวดไปทั้งตัวเลยเนี่ย
อีแววมึงไปถามเลยมึงเลย
โอ้ยเอวยังดีเหมือนตอนสาวๆเลยนะยาย
เขาน่าจะคนในพื้นที่นะเนี่ย
ตาแน่ไอ้แก่
แก่แล้วจะคุยรู้เรื่องเหรอวะ
แกก็พูดไปนะเขินแล้วเนี่ย
จะแก่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวคืนนี้จะจัดหนักให้อีก3 ดอก
เออขอสี่ดอกได้ปะ
เดี๋ยวกูไปถามให้เอง
เออว่าแต่เราจะไปไหนกันเนี่ยเมื่อไหร่รถจะมาเนี่ยไอ้แก่
กูถามเอง
รอนานนะ
ตา ยายหวัดดีค่ะคือพวกหนูจะเข้าเมืองอะค่ะรถจะมากี่โมงอะคะ
เนี่ยเดี๋ยวรออีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวรถก็ผ่านมาแล้วใจเย็นๆสิ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเราได้กลับบ้านแล้ว
เออแล้วตายายจะไปไหนกันคะเนี่ย
นี่ ไอโฟน20 บวก
อะไรของเขาก็ไม่รู้อะ
ว่าไงวะ
เขาเหมือนคุยไม่รู้เรื่อง
ลูกเราอะซื้อมาให้ข้าด้วยแหละ ลูกเราใส่เพลงให้ด้วยนะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวรถก็มาแล้ว
ไหนไหนไหนให้ค้ากดดูดิ
เออ
กดเลยนะจ๊ะ
ลืมถามว่ารถสายอะไรวะ
เอ้าว่าไงสายย่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไง
นโมไปถามดิ
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ย
นโมลองไปถามใหม่ได้ไหม
รถสายอะไรใช่ไหม
ถามหน่อย
ใช่
แม่
เลย
ไปถามเลย
ลุงครับ ลุง ลุง
เฮ้ย อะไรไอ้หนุ่มหูข้าจะแตกอยู่แล้วเนี่ยเอ็งจะตะโกนทำไม
เอ็งอะใจเย็นๆหลบไป
ทำไมเขาตอบเหมือนวะ
พ่อหนุ่มมีไรให้ป้าช่วยป้า
เสียงผู้ชายไม่ได้เลย
ใครอะเมียเอ็ง
ยายนี่วนนะ
เมื่อกี้ครับที่เพื่อนผมมาถามลุงอะครับ
ผู้ชายหน่อย
นี่แหละแก่ๆของขาด
เอาเพื่อนผมมาถามลุงครับถามว่าจะเข้าเมืองนี่เข้ายังไงครับ
หลอนอยู่หรือเปล่า
เนี่ย รออีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวก็มีรถเมล์ผ่านมาแล้วข้าก็รออยู่เหมือนกัน
รถเมล์สายเลยครับ
สาย888
แล้วเราต้องรออีกนานไหมครับ
รออีกสักแป๊บนึงอะไรเอ็งจะถามอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
เอ็งหล่อไม่เป็นหรือเอ็งหล่อไม่เป็นหรือไงไอ้นุ่ม
อ๋อครับขอบคุณครับ
เฮ้ยลุงเขาว่าไงบ้างอ่ะ
เออเขาบอกว่าไงบ้างวะ
เฮ้ยเมื่อกี้ลุงเขาบอกว่าจะเข้าเมืองเนี่ยรออีกแป๊บเดียวรถเมล์สาย888
เมื่อไหร่อ่ะ
กี่โมงอ่ะ
ลุง
ไอ้หนุ่ม
ครับ
เอ็งคุยกับใครอ่ะ
นี่ไงครับเพื่อนผม คนเนี่ยครับที่ถามลุงเมื่อกี้
ไอ้นุ่มเอ็งหยุดเลยขาเห็นเอ็งคุยคนเดียวนะเมื่อกี้หยุดเลยเอ็งเอามาคนเดียว หยุดเลยไอ้แก่ไปกันเถอะเรา
เนี่ยครับเพื่อนผมเนี่ย
ผีมา
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยไปไหนพี่เจน กาย เฮ้ย นานะ สมอนแวว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เสียงเมื่อกี้ หรือว่า
เฮ้ย เราชนอะไรวะ ลงไปดูดิ
เราชนคนตายเหรอพี่
เฮียชิบหายละทำไงดีวะ
ผมว่าเรารีบไปเถอะ
เออเฮียรีบไปเถอะ
พี่เจ ตื่นตื่นเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย กายเลือดออกอะเป็นไรเบ้า แล้วเราจะกลับไปกันยังไงดีเนี่ย ไม่จริงใช่ไหมไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง
บอกกูเลยไหมมึงต้องตาย ทำไมมึงถึงไม่ชอบพวกกูมึงต้องตายกูเคยเตือนแล้วมึงต้องตาย กูเคยมาที่นี่กูเคยมาที่นี่ กูเคยมากับเพื่อนกู แล้วเพื่อนกูก็ตายแล้วเพื่อนกูก็ตาย แต่ไม่เป็นไร กูรอดกูรอด มึง คือรายต่อไป